สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีอีกรอบครับผม บ่ายกว่าแล้วนะฮะแต่ยังไม่ร้อนครับผม สวัสดีนะฮะวันนี้ฝนตกชุ่มฉ่ำอากาศเย็นเจี๊ยบนะฮะ เย็นเจี๊ยบก็มี อของมาแก้หนาวนะครับ นี่ฮะไททันไททันโหดโหดครับโหดโหดเลย นะครับไททัน วันนี้ จัดล้อ WELD Racing นะฮะ Pro Street นะครับ Pro Street นะครับ นะงานดีงานหล่อขอบสิบแปดนะครับรัดกับยางยุ่น ยางยุ่น Nitto สี่สองศูนย์ เอส นะครับ นี่ฮะหล่อๆแบบนี้เลย นะฮะล้อตัวนี้ก็ เป็นล้อเอ่อสายรถซิ่งหลังถนนนะครับนะประยุกต์มาจาก สายเลสซิ่งเลยสายแข่งเลยนะครับ นี่ คุณ ลูกค้านะครับจากลำลูกกาคลองสอง นะครับ มาให้ จัดทรงกัน โหลดเปลี่ยนล้อกันนะครับ สเต็ปนี้เป็นรถตัวสูงนะครับ ตัวสูง นะฮะแต่กดลงมาแป๊กมากตอนนี้ นะครับ อากาศดีอากาศกำลังดีเลย นี่ฮะ จัดหนักจัดเต็มข้างในเอาออกให้หมดไล่เบาครับ เบาะเบอไม่มี อ่านี่ครับ โบใหญ่ๆ อ่ากาเลตครับ อ่ะความล้น <laughs> ความล้นนี่ปลอดภัยหายห่วงครับ อ่าสายทางสุดซอยลุงจ่านั่งนั่งเล่นบนขอบยางได้เลย นะครับ อ่า โหดโหดจริงๆลำนี้โหดจริงๆครับ ใครอยากพบของจริงตัวจริงอยู่ลำลูกกาคลองสองครับ อ่า สไลซิ่งสไลซิ่ง นะครับ เนี่ย เวลโปรสตรีทครับผม อ่า แจ่มไหมครับ ควบกับยาง Nitto สองห้าทับห้าห้าครับ แคละแคละแคละอวบ อืม สวัสดีพี่นะทุกท่านนะครับอากาศดีฮะ อากาศดีจริงๆเชียว นะฮะ อากาศดีก็พามาดูรถสวยๆก่อนนะครับ วันนี้อากาศดีหวังว่าโทรศัพท์ผมคงคงยังไม่ดับนะครับ ห่างสุดซอยครับ พี่ๆนะท่านไหนนะครับอยาก เต็มๆสุดๆแบบนี้นะ จัดได้นะครับจัดได้ หล่อด้วยโหดด้วย อ่าแอบแอบมี เวลเงาเงานะครับมาตัดกับความโหด อ่า ตัวนี้เป็นสเต็ป โบใหญ่ไล่ข้างนะครับ ใหญ่จริงๆเทอร์โบ เหนือเครื่องสูบน้ำ <laughs> เนี่ยใหญ่กว่าฝ่ามือผมอีก เนี่ยมือผมเท่านี้ สวัสดีพี่นะทุกท่านครับผมสวัสดีพี่นะทั้งแปดสิบสองท่านนะฮะ เอา ความสวยมาแชร์กันนะครับ มาดูสายโหดกันบ้าง นี่ฮะ สเต็ปนี้โบใหญ่ไล่ข้างนะครับผม อืมแจ่มไหมฮะไททันไททัน พี่ๆนะไหนใช้ไททันอยู่นะครับนี่เป็นรถตัวสูงนะครับ รถตัวสูง แต่มา โหลดพอๆกับทำยีราฟแคละเลยนะครับ ยังไม่ย้ายแหนบนะครับอ่า ยังไม่ย้ายแหนบ ตอนนี้แหนบหลังเหลือสามแผ่นเองนะฮะ นะครับ สวัสดีพี่นะทั้งหนึ่งร้อยท่านนะครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ วันนี้อากาศเย็นสบายนะฮะ อ่านานๆทีจะมี แบบนี้มาให้เห็นนะครับปกติผมเรื่อง ที อี บ้าง นะเวล บ้างนะครับ นี่อันนี้งาน Lenso เลยนะครับอ่าล้อ Lenso ยาง Nitto นะฮะยางญี่ปุ่นนะครับผม อืม สวยงามสวยงาม อ่าเป็นไงครับ สายทางสายทางจริงๆลำนี้ นะฮะ ลูกพี่บอกคุณเจ้าของรถบอกว่าต้องจัดให้สุดครับ เห็นบอกว่าจะทำโชว์นะลำนี้ทำโชว์ ไป อ่าทำโชว์แต่ก็ ใช้งานได้ไหมอ่ะ <laughs> ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ อ่า พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับสะกิดกันมานะ แต่ผมชอบจริงๆเลย แม็กมันดูมีมิติอ่ะดูล้อหลัง เนี่ย กำลังฉ่ำฝนเลย นะครับ อืม โอเคโอเค ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะฮะขอบคุณมากที่รับชม นะครับ อ่า ไปแล้วครับสวัสดีครับ